โยก็สวัสดีวัยรุ่น Free Fire ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นตัวใหม่นะครับ ที่เจมเขาแจกฟรีจากกิจกรรมแสงเหนือมาหนาวแสงหนาวมาเหนือนะครับทุกคนนี่เลยครับกิจกรรมนะ สามารถไปเล่นแล้วก็ทำกิจกรรมรับตัวได้เลยนะครับเขาจะแจกทั้งตัวแล้วก็ skin เอ ดับเบิลยู นะครับทุกคน นี่ครับตัวใหม่ก็จะชื่อโคด้านะส่วน skill เขาเนี่ย เวลาเปิดใช้นะครับก็จะมีออร่านะครับเป็นเวลาสิบวินะครับทุกคนแล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็จะตรวจจับศัตรูที่พวกอยู่หลังพวกกำแพงหรือ ice wall ในระยะ ห้าสิบ เมตรนะครับทุกคนทุกๆหนึ่งวินะแล้วก็ cooldown หกสิบวินะครับทุกคน และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับทุกคนเราก็ไปดูกันในเกมกันเลย Let's go ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูก ต้องนี่เลย CookieLand Shop บริการรับเติมเกม Free Fire ราคาถูก ไม่ว่าจะเติมแบบ Mail Pass หรือ ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้หมด และเติมเร็วเข้าไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย และเขายังรับเติมเกมอื่นๆอีกเพียบ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ มาครับแล้วก็อยู่ใน map เกาะสวรรค์นะครับ นี่ครับเราก็จะได้สายตาพิฆาตนะครับแบบเหมือนเป็นไอรอนแมนล็อกเป้าศัตรูอะทุกคนดูดิ นี่ครับก็จะล็อกเป้าว่าศัตรูมีกี่ตัวอะไรอย่างนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่ ตรงเราก็เหมือนจะมีตี้หนึ่งลงด้วยนะครับทุกคน มาครับเราก็ลงมาเก็บปืนไว้ก่อนนะครับคนดูมีตี้หนึ่งต้องใจเย็นนะ เมื่อกี้เหมือนผมเห็นมีตัวอยู่ด้านบนแวบๆอุ้ย ผมได้ยินเสียงเท้าด้านหลังทุกคนเปิด skill ก่อนนี่ไง โคตรขี้โกงมาดิ มาดิน้องเอาเองวิ่งมาจากไหนอีกมาดิครับ มาดิสามออกก่อนทุกคนเดี๋ยวเพื่อนเข้ามานะ เราตั้ง ice wall ก่อนทุกคนคนเยอะนะครับตรงนี้ เดี๋ยวหาทางไปก่อนทุกคน เราตั้งใจเย็นนะครับคนลงเยอะนะอุ้ย ลูกซองทุกคน เก็บมาก่อนเลยต้นเกมลูกซองนี้แรงมากนะครับ ไป น่าจะมีตัวบ้างแหละเดี๋ยวจะลงเต็มเลยทุกคน เห็นแดงเถือกเลยครับ เห็นไหมครับทุกคนตะกี้ skill แบบเปิด map เลยนะครับอุ้ย มีตัวยิงกันอยู่ด้านล่างนะทุกคนอุ้ยมีตัวอีกครับอยู่หลังกล่องนะ จังหวะนี้หัวเขาโปะโอ้โหรู้อีกจังหวะนี้เราไปเคลียร์บ้านยาวก่อนนะครับ อยู่ไหนวะ
Surprise, motherfucker.
อ่ะ มาดิไอ้น้องเองวิ่งไปไหนเจ็บอุ้ยเอ้าใครอีกเนี่ย มาดิ มาดิครับลูด ใจเย็นใจเย็นน้องจังหวะนี้มีคนวิ่งลงล่างครับผมได้ยินเสียง มาดิน้องเองจะหนีไปไหนเปิด skill หาก่อนอ้าว เองมาหาใครพี่มีเปิดแบบไอ้น้องโอ้โห จังหวะเราเปิด skill เนี่ยเราก็จะได้หน้ากากแบบนี้เลยนะทุกคน skill แม่งขี้โกงจัดจังหวะนี้เราก็ไปแลกของที่ตู้ก่อนนะทุกคนไปแลกพวกเกราะพวกเปิดตาลงตาล่าให้พร้อมนะทุกคนเราจะไป fight ละแลกของกันทุกคนของฟรีนี่ช้อปปิ้งออนไลน์แบงค์ยาฟงยาฟรีไปได้หมด เราไปเก็บเหรียญด้านนอกนะทุกคนเหรียญเราไม่พอเราจะเปิดตาล่านะโอ้โหช้อปปิ้งเพลินไปไหนตะกี้นึกว่าเหรียญจะพอ ไปครับเก็บเหรียญไปเปิดตู้กันดีกว่า โอ้ย มีคนขึ้นรถครับทุกคน เอาเขาลงรถ เดี๋ยวเราเปิด skill check นะทุกคนนี่ไง ไอ้น้องเองหนีพี่ไม่พ้นหรอกเองมี skill ไอพี่มี skill เปิดแบบไม่ใช่เอง อ่ะเขานั่งทำอะไรทุกคนเดี๋ยวเราค่อยๆเล็ง อาจจะอาจจะเอ๋ทำอะไรจ้าน้องสาวโอ้โหสะดุ้งไปดิ อืมต่อยไปทีนึงครับ จังหวะนี้ เราก็ขึ้นไปเปิดตาล่าก่อนทุกคน โอ้ เขามีคนเดียวเขากำลังจะหนีแต่ไม่รู้ว่าทำไมเขาลงรถนะทุกคนงงเหมือนกับเขาเหมือนกัน จังหวะนี้เราก็ไปเปิดตาล่าก่อนทุกคน ชิวๆไปครับเราไม่ต้องรีบนะเราเล่นนี่ ชิวๆเล่นเกมนะครับไม่ต้องใจร้อนนะทุกคน ถ้าเล่นใจร้อนเนี่ยเดี๋ยวตายนะครับจังหวะนี้เขาก็อยู่แค่ตรงนี้เองทุกคน ลงเก็บเครื่องบินนะ เดี๋ยวเราขี่รถรถบัมไปทุกคน <laughs> รถบัมที่เข้ามาใหม่นะครับ เหมือนมีคนดูบอกว่ารถบัมคันนี้ มันนั่งแล้วยิงตรงท้ายได้นะทุกคน แต่ผมมาคนเดียวอะดิแบบนั่งยิงเหมือนรถบิ๊กฟุตตลอดนะเดี๋ยวเราไปล่าเขาก่อนนะ อยู่ไหนว่า จุดอยู่แค่เนี้ยอุ้ยหลังต้นไม้ทุกคน มาดิชน อืมชนไม่โดนโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นน้องพี่ไม่โดนโอ้ยโอ้โหยิงไม่โดน โอ้ยมาดิ เอ็งไม่ตายหรอน้องมาดิ มีคนขับรถมาอีกทุกคน แล้วเปิด skill ก่อน อุ้ย มาดิเอ็งช่วยเหรอมีครับเดี๋ยวเราหลบหลังกำแพงนี่ฮะ เดี๋ยวขึ้นรถรถบัมไปชนเลยทุกคน ไปไป go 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 ต้องใจเย็นนะครับ อยู่ไหนล่ะ เอ้ยอยู่หลังเราเอาเอาเอายิง อ้าว
Nope.
มาดิ เอา เขาไม่เห็นผมอ่ะ มาดิ ไอ้ปังโหยโอ้โหยิงไม่โดนเลยทุกคน โอ้โห ผมเพิ่งปรับปุ่มใหม่มาแล้วทุกคนเดี๋ยวผม โหต้องไปปรับปุ่มกลับแล้วทุกคน แบบนี้เล่นไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปปรับปุ่มคืนก่อนนะไม่ไหวเลยแบบนี้โอ้โหยิงเขาไม่โดนเลยครับ มาครับทุกคนเราก็ไปบีมาสกิกันดีกว่านะ ก็ บางคนถามมาว่าพี่ชื่ออะไรนะครับผมว่าชื่อเซนนะครับทุกคนชื่อช่องก็อ่านว่า ONZEN GAMER นะครับ ก็ทำมาต้องหลายคลิปแล้วไม่ได้แนะนำตัวสักทีนะครับก็ผมชื่อเซนนะครับทุกคนยินดีที่ที่ได้รู้จักนะครับขอบคุณที่คอมเมนต์แล้วก็ชื่นชอบคลิปผมนะผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามนะ แล้วก็ไปหาคนยิงกันต่อเลยครับทุกคน let's go let's go น่าจะมีมั้งแหละอ้าวเหมือนจะไม่มีเหรอ ไม่มีทุกคนไป อุ้ยเอามีว่ะทุกคน เขายิงใครอ่ะ เปิด skill ก่อนทุกคน ไหนวะ skill ไม่เห็นอ่ะอยู่ในบ้านทุกคน ไหนอ่ะ มาดิตะกี้ skill บอกอยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเสียงก่อน เขาไปไหนแล้วอ่ะ เอ้า หายไปไหนแล้วทุกคน เอ้า เขาหายไปไหนแล้ววะทุกคน เอ้า เอ้ย ทุกคนเขาหายไปไหนแล้วอ่ะวิ่งไวมาก อ้าว อยู่ไหนอ่ะบนบ้านแอลก็มีไหมเนี่ย ไม่มีนะทุกคนอ้าว หายอ้าว ไปไหนนี่เอ้าอุ้ยเขาอยู่ข้างหลังเราเขาชักปืนนะครับ ลองง้างระเบิดก่อนโหถ้าเขาไม่ชักปืนเนี่ยผมไม่รู้เลยนะ ไอ้น้องมาดิเอ้า นั่งทำอะไรน้อง เอ็งนั่งทำอะไรวะน้องเต้นหน่อยโอ้โหพี่หาตั้งนาน อุ้ย มีตัวมาอีกทุกคนไหนเปิด skill หาอ้าว ไอ้น้องมาดิพี่ hack map พี่ hack map มาดิน้อง skill พี่ hack map ไอ้น้องไม่ต้องงงไม่ต้องงง โอ้โห skill นี้ขี้โกงมากทุกคน เราก็ไปกันต่อครับเปิดล่าเลยทุกคนจังหวะนี้อย่าได้หยุดนะครับ skill ขี้โกงมากทุกคนแต่ว่าเราต้องอยู่หลังกำบังนะครับแบบอยู่หลังที่แบบเป็นกำแพงนะครับอุ้ยเขาอยู่แค่นี้เองทุกคน เราต้องกด skill แบบให้เขาอยู่หลังกำแพงไม่ก็เราก็อยู่หลังกำแพงนะทุกคนเราถึงจะเห็นตัวเขานะครับถ้าแบบเขาอยู่ต่อหน้าเราไปกดเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับทุกคน skill อะ แบบนี้ก็จะมีแบบเสียเปรียบแล้วก็ได้เปรียบอยู่นะครับ จังหวะนี้เหมือนเขาจะวิ่งลงมาหรือเปล่า ไม่วิ่งนะครับเขาวิ่งขึ้นไปผมเลยไม่ได้เอารถมานะผมนึกว่าเขาจะดันลงมาโห เราก็เลยไม่กล้าขี่รถบัมไปนะทุกคนรถบัมก็น่ากลัวด้วยไง บอกเลยขี่ไปหัวแตกชัวร์ ถ้าเขาดันลงมานะอันนี้เขาดันขึ้นไปนะครับทุกคนเขากลับเขาวิ่งหนีเราแล้วเราไปตามล่าเขาดีกว่าอะไรวะ นึกว่าจะดันขึ้นมาโอ้ ไปครับ go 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 ส่วน skill เนี่ยผมก็เอา Raccoon มาแล้วครับทุกคนมัน cooldown หกสิบวิใช่ปะแล้ว Raccoon ก็ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ทำให้ cooldown ไวขึ้นนะครับ ถ้าไม่เอา Raccoon มาก็ใช้ skill ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะ เหมือนเขาจะอยู่ในตรง ตรงโถงหญ้านะครับ ไปครับมีกี่ตัวหนอ ไม่ใช่อุ้ยเขายิงกันครับ เฮ้ยเขายิงกันทุกคนมีสองตัวนะ go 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 เหมือนเขายิงกันอยู่นะครับไม่สนใจเราจังหวะนี้แหละอุ้ยสี่ตัวครับ โอ้ยมาดิ ดักรอเลยเหรอน้องดักรอพี่เลยเหรอน้อง ซ้ำออกก่อนเลยครับ จังหวะนี้ระวังกับระเบิดดักไว้ก่อนครับ เขามีสี่ตัวนะครับเขาไฟกันอยู่นะทุกคน อยู่ไหนอะผมเฮ้ยเพื่อนเขามาทุกคนดักก่อนมาดิปาดไป โหทุกคนวิ่งหามุมเล่นก่อนนะครับต้องใจเย็นนะทุกคน มีอีกเยอะเลย เรายิงอันนี้ครับ ไอตัวที่ยิงด้านนอกมันอยู่ไหนอะข้างบนหลังคาหรือว่าข้างนอก วิ โหยโหไม่ทันว่ะมีคนยิงครับ มาดิ โอ้ยต้องใจเย็นทุกคน ไอตัวข้างนอกก็มีไอตัวข้างในก็มี ผมกลัวไอ้ข้างนอกมายิงเราอ่ะไอตัวเนี้ยที่ยิงเราเราตะเกียไปไหนแล้วล่ะวิเขาไปนู่นแล้วทุกคน มาดิ ไปไหนแล้วอะเมื่อกี้มีตัวขับรถหนีไป ไอตัวนั้นน่าน่าจะไปแล้วล่ะทุกคน เราเข้าไปหลบด้านในก่อนทุกคน เหมือนเขามาด้านหลังแบบเขาจะมาชุบเพื่อนหรือเปล่าเขาจะอ้อมมาชุบเพื่อนแน่เลยผมว่า เราหาที่ดักก่อนนะครับ นี่ครับ skill ก็ cooldown นานอยู่นะทุกคนเราต้องรอนะครับถ้าผมไม่เอาแล็คคูณมาเนี่ยน่าจะ cooldown นานกว่านี้นะทุกคน เรารอ skill ก่อนนะจังหวะนี้เราไม่ต้องรีบนะทุกคน เหลือสิบสี่คนเอง เขามาไหมอ่ะ เราดักก่อนนะครับ อยู่ไหนอ่ะ เหมือนเขาเบี่ยงเบี่ยงมาทางนี้ครับจุด ไหนวะเอ้ย อยู่ตรงไอ้ดับทุกคน โอ้โห โอ้โหกระทะโอ้โหไปกระโดดอีกเอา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 ไปหมดแล้วผม ไปหมดแล้วโอ้โห อันนี้ผมเล่นหลังกลับเลิกเรียนนะทุกคนก็จะเออเออหน่อยนะครับขออภัยในความเออ เปิด skill หาก่อนทุกคนอยู่หลังไอ ice wall นะ แดงๆน่ะเขายิง เอ็ม เจ็ดเก้า อยู่ทุกคนยิงกับใครอยู่ไม่รู้อะ เฮ้ยเขารู้แล้วทุกคนว่า เราปา skill ไออุ้ย มาดิ ตกตกใจหมดไอ้น้องเองจะหนีไปไหน เองจะหนีไปไหนอ้าวเขายัง down อยู่ทุกคน โอ้ยไปไม่ได้ซ้ำก่อน โอ้โหติดอีก ซ้ำมาก่อนทุกคน ต้องใจเย็นนะครับพี่ แบบนี้ไม่ไหวนะครับ เยอะทุกคนเดี๋ยวอีกสองคนถือว่าเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปแลก เกาะดีกว่าครับทุกคนกับเปิดตาล่าด้วยทุกคนเราจะได้รู้ว่าศัตรูเขาอยู่ไหนนะครับ จังหวะนี้เราก็ค่อยๆไปนะทุกคน เผื่อมีตัวนอกวงนะครับอุ้ยมีตัวทุกยิงด้วยทุกคนข้างในนะ โหเหมือน เยอะนะครับอุ้ยสองตัวมาดิ มาดิ เดี๋ยวเรา skill ดีมาดิ skill อุ้ยโหตีหนึ่งทุกคนสามเลย อุ้ยโอ้โหเยอะเยอะทุกคนถอยก่อน จังหวะนี้ก็หามุมเล่นกันนะครับ อุ้ยสามทุกคน โหดีนะเราก็วิ่งออกมาทัน วิด้านขวาเราก็มีอีกผมได้ยินเสียงเขาชักลูกซอง จังหวะนี้เราวิ่งเข้าเขาวงกตก่อนทุกคน นี่ไง ผมว่าแล้วผมได้ยินเสียงชักลูกซองดีนะเขาไม่ยิงตอนผมตะกี้ มาดิต่อยไปก่อนทุกคนเอาเขายิงกัน จังหวะนี้ยังไงยังไงแจมแจมโอ้โหมาดิ โอ้โดนลัดด้วย ลัดกลับมาดิเอ็งลัดพี่พี่ลัดกลับมาดิ จังหวะนี้ ซ้ำออกกันเลยทุกคนเผื่อเขามีเข็มชุบตัวเองนะ ไม่ไว้ใจพวกนี้ไว้ใจไม่ได้นะทุกคน เหลือเก้าคนนะครับ จังหวะนี้ แล้วก็เข้ามาแอบปั๊มยาก่อนนะทุกคนโอ้โหต้องใจเย็นนะ ผมบอกตัวเองนะครับทุกคนต้องใจเย็นเนี่ยคือผมบอกตัวเองนะครับ <laughs> โอ้ยศพตัวนี้ของฟูเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยมีตัวยิงกันตรง airdrop ทุกคน ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ตรง airdrop มันจะตรงหลังเสานะครับ ไปไปคนเปิด skill ไปเลย เตรียมแจมอุ้ยเหมือนเขาล้มอยู่นะครับ มันไม่ใช่นี่ เขาอยู่หลังเสาไฟเหรอ เอ้ยด้านล่าง เดี๋ยวรอเรารอเขานิ่งนะทุกคนมาดิเองยืนนิ่งวิสองตัวเหรอมาดิ ซ้ำ ซ้ำก่อนทุกคน เดี๋ยวปาระเบิดไปครับกดดันเขานะครับ มาดิเอ้ามีสองตัว มาดิ อุ้ยอ่าแอคเลยแอคเลยว้าวว้าวว้าวปัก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  <laughs> ตรงนี้ต้องใจเย็นนะคนไปแอคนานไม่ได้นะครับคนเยอะเหมือนมีคนอยู่ตรงหลัง airdrop นะครับมีมันบอกในแผนที่นะแล้วก็ปล่อยโดรนมากัน เองมาเก็บ airdrop อะไรน้องพี่เห็นนะนี่ มาดิ อุ้ย โอ้โหยิงไม่โดนเลย เอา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  สายเดินรอนี่ จะปาดหัวผมไหมเนี่ย ตรงนี้ snap ไปดีน้องมาดิเองจะทำอะไรพี่ครับอะโจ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 โอ้โหติดแอคด้วยเราไอเราก็ติดแอคซะด้วย อีกคนนึงอยู่ไหนทุกคนผมไม่เห็นเลยวะ เขาอยู่ไหนอะ วงยังใหญ่อยู่เลยทุกคนเหลือคนเดียวละ เราจะชนะไหมนี่ อยู่ไหนวะทุกคน skill ก็ไม่เห็นอะ อุ้ย โอ้ย โอ้ยเต็มเก้าทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้นี่เล่นของหนัก โหทุกคน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เกือบตายนะ เกาะสามด้วย มาดิ เขาได้มาแล้วทุกคน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า น่าจะหมดแล้วนะเขายิงมาสามลูกแล้วทุกคน อุ้ยยังทุกคนเขารีกระสุน มาดิตั้งไอ้ว่าก่อน ต้องใจเย็นนะครับ มาดิปาดไปก่อนครับ เราหลอกเขาครับเราไม่ต้องไปปาดนะครับเราหลอกเขา แล้วเราเบิดปาใส่เขาทุกคน โอ้โหปาระเบิดติดอีกมาดิสวยครับโอ้โหดีนะเขาใจร้อนก็มาดิครับโอ้โห เองจะสู้ตัวใหม่อย่างคาโดตึงๆเราได้ยังไงวะทุกคนเทพเจ้าแห่งแสงเหนือครับก็จบกันแล้วนะครับสำหรับการเล่น rank สี่หนึ่งกับสกิลโคด้านะครับทุกคนบอกเลยสกิลโคตรโหดโคตรขี้โกงนะครับผมบอกเลยตัวนี้เหมือน hack map ไปเล่นนะครับ ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับขอบคุณครับไว้เจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบายจุ๊บ